I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.
สวัสดีข่อยปีของตังไลนะคะ ของพลุงพลังไม่ใช่อะไร จะไป ตอนนี้นะคะ น้องเหมยเขาอยู่ที่ร้อยสามสิบโหนำนะคะ ก็อยู่ในแบบจังหวัดของเมาแหมนะคะ แต่ตอนเนี้ย เราจะเดินทางเข้าสู่ในตัวเมือง ไปเที่ยวในตัวเมืองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเรายังไม่เคยไปเนาะจะพาไปเที่ยวในตัวเมืองเมาแหมนะคะ ก็ไปซื้อของอะไรนิดหน่อย ตอนนี้เราอยู่แบบเหมือนชนบทแหละ มันก็ ชนบท จริงๆนะคะ น้ำบ่อบาดาลยัง ไม่สามารถลดใช้ได้แบบในครัวเรือนนะคะ ต้องไปเอา น้ำในวัดมาใช้ แล้วก็เขาจะมีเกวียนบางบ้านที่มี ตังหน่อยก็จะมีเกวียนแบบ ไปเอาน้ำมาเหมือนเรามีรถ ประมาณนั้นแหละนะคะ เกวียนก็ใช้ได้ไม่ต้องไปแบกน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า กลับมาแล้วเจอ เขาไปเอาน้ำเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ทันจริงๆนะทันเห็นแวบๆเขาก็เข้าบ้านแล้วอะไรเงี้ยไม่ทันเห็นเขานะคะ ก็ ไปเลย ตอนนี้เราไปเช่ารถเขา ประมาณราคา หนึ่งแสนจาร์ดนะคะ เช่ารถเข้าตัวเมืองหนึ่งชั่วโมง หนึ่งแสนจาร์ด ก็ประมาณพันกว่าบาทนิดๆนะคะ ก็ เข้าสู่ตัวเมือง ไปเลย หมู่บ้านก็จะมีอยู่ สองร้อยกว่าหลังคาเรือน แต่ฝั่งนี้มันจะมีนิดนึง ฝั่งนู้นก็มี แต่ว่ามันมีสองฝั่งไง มันก็เลยดูแบบไม่ค่อยเยอะอะไร แต่มันก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ เราเจอแล้วล้อเกวียน เขาจะไป น่าจะไป สวนหรือไปไร่แน่ๆ แต่ว่าวัวยังไม่เอาออกคอก หรือว่าไปไหนไม่รู้นะคะ น่าจะไปทำงานจริงๆนะคะ เราต้อง ไปในเมืองนะ เขาจะเตรียมตัวไปทำงานแล้วจริงๆนะ หาดูได้ยากนะที่นี่ ที่ที่นู่น <laughs> ที่นี่เยอะแยะเลย เขาจะไป เนี่ย เขาจะใช้แบบน้ำแบบปรุงสีเหลือง
เลยไม้นา
เออนะ
เลยไม้
ไปแล้ว
เลยไม้อ๋อ อยู่มุพระนะอ๋อยามยาม
เออ
<laughs>
สเกอร์บนได้อมุพระตันหานอ
เออภาษา
เออ
ภา ษาปะโอนะคะเนี่ย
มุพระเล่นเล่น
<laughs> ไปค่ะ
ก็เมืองเข้ามา
นี่นะคะ พร้อมออกเดินทาง เราต้องขี่นั่งรถอันนี้ไป
เข้าใจนะ
ประมาณ
หนักขนาดหลุดหน่อยเลย
ชั่วโมงหนึ่งนะคะ มันไม่มีรถเล็กนะคะ
มีโจ้น้องมา
เราต้องนั่งรถแบบนี้ไปเลยนะ อืม
ฮะ
มาขอจ้าแรงกันหนา
วัว
ซึ่งโจ้ของซึ่งห้องน้องมาแอบอ่ะ
ใจในห้องเขาไม่แอลก่อนแล้วนะ
ห้องเขามาแอบแล้วมาน้องสองคนอ่ะ
นี่นะ ต้องนั่งแบบนี้ไปนะ รถแบบธรรมดามีแอร์ไม่มีนะคะตรงนี้นะ
โทรหาเขาแล้วโทรหาเขาเขามา
เราพร้อมไปแล้วนะคะขี่รถอันนี้ไปหน้านี่เขาก็ไปเรียกเพื่อนมา ไป ถึงแล้วเมืองเม่าแม่ นี่นะคะ เม่าแม่เมียวถึงแล้ว อันนี้น่าจะเป็นตลาดเม่าแม่ เรามาก็ ประมาณสิบโมงได้แล้ว สิบหรือสิบเอ็ดไม่แน่ใจ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ
เอานักข่าวมาด้วย
มาแอล นักข่าวนักข่าว
เออนักข่าวมาด้วย
มาแอลการเมืองมัน <laughs> เม่าแม่
มึงมาในบ้านมาชีดู
บ้ามาไม่ใช่
เออ มึงมานบ้ามันขี้โบ
<laughs> เม่าแม่ อะไรอะไร
ไม่บาริบอยมาลง
คุณน่ะคุณน่ะเปียวบ้าบ้ามองใหม่มองใหม่ชานดมอยู่ว่าเรามองใหม่ล่ะ
ฮะ
คุณน่ะเปียวอะไรดิมา มองใหม่
หมกใหม่อะดีกว่า
อ๋อ มองใหม่ฮะชานบ่ชานโลคอดบ่
อ๋อหมอกใหม่เนี่ย
มองใหม่ฮีว่าบนห้องมองใหม่ว่าแล้วบนห้องเมาแม่ว่า
อ๋อ
มองใหม่เมาแม่
หมอกใหม่ก็เป็นห้องมองแม่
เออเมาแม่มันก็มี
โอ้ มามันไม่ปู
มีต่างๆเนี่ย
เอามีบอกไว้มาลง
ฮะ
ซึมซังอ่ะ
จ้า
น้องยามาซึมซักเอาแอลแอลไปเห็นยามา
ตุ้ย
ฮะเล่
เดี๋ยวตุ้ยไปว่ะ
เล่นี่เดินแต่เล่เล่เลยนะ เล่เล่ป้าแม่ฮีเล่เล่ป้าแม่ฮี
แวะกินข้าวในตัวเมืองเม่าแม่ อาหาร ไข่เจียว
มาไปแม่นี่
ค่ะ <laughs> ฮานั่นนี่นะใช่ไหมเอ้ยบอกมือใจเกินว่ะ ไอ้ใหญ่มากันมาตัวนึง อืม
ถ่ายไว้ดิดิ ทำมักกะย่า
<laughs> กลับแล้วนะคะ อันนี้เส้นทางกลับแล้ว ร้อนมากๆนะคะ เมืองเม่าแมะ ภาษาไทยเรียกก็คือหมอกใหม่นะคะ ถนนเส้นนี้ก็ โคตรเลี้ยวสามสี่ห้าเลี้ยวเลยนะคะ หมอกสุดๆนะคะ น้ำเขียว น้ำ เอ่อ สีฟ้านะคะ อยู่ในเมืองไต อยู่ทางปะโอนะคะ เมืองพม่า เราก็แวะมาดูน้ำเล่นน้ำเย็นมากนะ มีอีกที่หนึ่งนะ มันจะมีปลาตัวใหญ่แต่ว่า ไกลนะคะ เราก็ไม่ได้ไม่ไปเนาะ เราก็ย้อนกลับบ้านนะคะ ก็เลย แวะมาทาง ทาง เรากลับบ้านเนาะ มาเล่นน้ำกัน
สองคน
มาเราถ้าปล่อยไต่ปุ่นหันอ๋อ
ใช่เนี่ยโทรศัพท์ไปไหน
อันนี้ถ่ายก็ได้
ให้เอลิซับของค่ะ
เดี๋ยวสองเจ๊กันนะชัดอยู่
อะไร
เดี๋ยว นี่อยู่ในแค่หันเจ๊นั่นแหละ สองสาม เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดวิดีโอไว้ กลางกลางที่
มาไง
นี่มันไม่รู้เขาก็ได้ มันเชื่อมันเอาอันมันลงหันนะในในหม้อไปหมอ แกมแกมร้านในในหม้อไป เอออะไร มา
เอ้ยได้ละ เดี๋ยว น่ะ อืม อืม อืมอืม โอ้ยน้ำยอง จับปวดพอดีเลย ทำแบบนี้
I do I do yeah. I put on for my city, you know I always.